เขาไล่ตั้งแต่นู่นเลยนะให้มอเตอร์ไซค์ไล่จนเข้าป่า
สัมภาษณ์เลยเขา
ขามันลงตูดมันลงล่างก็ลงหมด มันน่าจะครับจะเล่นได้ ไม่ได้ครับ มันก็ต้อง
ก็ยังดีนะที่ตัวมันยังแบบยังไปนอนอยู่อย่างนั้นได้ดีมันไม่ติดอยู่งั้นมันตายแล้วเนี่ย ร้อนนะเนี่ย
ถึงเปล่า หัวเปล่า
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ฝาท่อบ้านเนี่ยนะฝาท่อพังเลยทำให้ตกไป
แล้วทีนี้ก็เอานอนผมให้เด็กเขา
ยกเย่
หนาเหมือนกันนะปูนไม่ใช่น้อยนะเนี่ยใช่ไหมเพราะฝาท่อนี่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยโอ้โห ขยายแนวท่อให้กว้างให้มันจะยกขึ้นได้ต้องมีขอรถยกเข้ามาด้วยนะครับผม
เขาว่าอย่างนี้
ครับ
ทีนี้นักมันวนวนก็เห็นหญ้าลาบๆก็เลยโงกดู เอาควายลงไป
ลุงทำเลยอยู่ภายในหมู่บ้านนี้ ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับทุกวัน
เคยปกติเคยเห็นควายเข้ามาในนี้มั้งไหมครับ
มีเป็นฝูงคุ้งงัวก็มี
ครับ
ก็มันมา เอาต้นไม้ผมบ้างอะไรบ้างหักหมดเนี่ย
แล้วระหว่างที่เห็นนั่นแหละคือจะมีคนคอยดูแลตลอดเลยใช่ไหมครับ
ที่มานะ
ใช่ครับ
ทุกครั้งจะมีคน มา คอยดูแลคนเลี้ยงไงนะ แต่ตอนนี้มันตอนกลางคืนผมก็ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่รู้
คาดว่าจะตกช่วงประมาณกี่โมงครับลุง
เห็น เขาว่าคันนี้รถคันนี้ออกไปประมาณที่เขาออกไปนั่นก็มา3 ทุ่ม
3 ทุ่มใช่ไหมครับ เช้ามาลุงมารดน้ำต้นไม้ตอนนี้ก็เจอเลย
เจอ
เฮ้ยถ้ามันยกหัวขึ้นมางี้ก็น่าได้นะ โอ้ยยกหัว
ไม่ได้หรอก
โอ้แล้วดูปูนความหน้าของปูน
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะท่วมเลย
แบ็คกราวมันสวยเข้าไปเถอะ ทางที่ดีนอนในหลุมก็ได้กำลัง ยังไงมันต้องแยกอยู่ดีแหละเพราะตรงนั้นมันหนา
เดี๋ยว
ผมว่ากว้างไว้เฉย
มันไม่หนาหรอกมันแค่กว้างไปเฉย
ขอแล้วลองทิ่มดู
นี่นะ
ไม่ออก
น้ำซะก่อนเดี๋ยวได้ขึ้นแล้ว
รถหน้า
เนี่ยเสียวเหล็กว่ะ
มันจะหักมาอะไรบ้างไหมเนี่ย
รู้ว่าเหล็กมันกว้าง เหล็กมันโผล่นะ
งัด
หันระวังหน้าด้วย
ตอนไหนใจแล้วเว้ย เดี๋ยวนะเข้า เช้าลมเลยครับ จีดหัวหน่อยพี่บานจีดหัวหน่อย
ขึ้น
ไม่ได้แล้วติดตัว
ปากมันซีเลยนะ เดี๋ยว
มันดีขึ้นมาได้เลย พอ
ร้อย
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลย
ขาดึงขา
เอาขา
ลุงลงมานี่
เฮ้ยเหล็กอันนี้เหยียบลงไปหน่อย เออน่ะเจม
มัด
ได้ไหมพี่
มันยังตรงมัน
ต้องคอยดู
มันรูด
ไอ้กบลบ ดึงได้ป่ะดึง
เหนียว
ดึงมานี่ดึงมานี่
เดินหน้ามาหน่อย
ติดตัวทางนี้นี่
ซ้ายซ้ายซ้าย หัวกบหัว
เอาขึ้นขึ้น
โอ้ พี่เอาเนี่ยเอามัด
เอาลงก่อนเอาลงก่อน
ปูนได้เช้าปูนอ่ะ
ทีนึง
ขาก่อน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 
ไป ยกขึ้นหน่อยครับ ไม่ได้ เอาขึ้นครับ ขา
ยกเลยยกเลยยกเลย ไปเลยยกเลยยกเลยยกเลย
ยกเลย คู่ดีกว่า ว่าไหม
แบต
ไม่โดนด้วย
แรงว่ะ
หมดแรง